อันนี้บอกเลยกูมั่นใจฝ่ากูไปดูทีมแข่งเขาเล่นกันมาเมื่อวานอันนี้แหละ
แล้ว
อยู่กลางกันได้เยอะอยู่กลางกันเยอะ เฮ้ย ไหนๆก็ด่านทีมแข่งแล้วโชว์หน่อย
ไม่ดันไม่ดัน แม่งเล่นยาก
เฮ้ยไปแล้วตัดไปแล้วตัดไปแล้ว
ตัดไปไหนแล้วบอกตำแหน่งกันด้วย
ข้างหน้า
เอาตาย
นี่เราซ้อนแล้ว
ตายสองหน้าลิงหนึ่ง ระเบิดหนึ่ง
มะนาวอย่าชาร์จมะนาวอย่าชาร์จรอดักไว้
ใจเย็น
ข้างล่างโดนข้างล่างเจ็บ
ไม่โดน
ยาวมาแล้วพี่ยาวมาแล้ว
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มาแล้วมาแล้วพี่แพ้ดูบนแล้ว
มึงดูดีๆนะเว้ยหลังกูนะ
พี่มีเคมอพี่อยู่กลัวอะไร
ชี้รอชี้รอ
บนไว้พี่แพ้
ไปแล้วชี้ไปแล้วไปแล้วตัวนึงชี้นี้อย่าชาร์จชี้นี้ ตายตายตายชี้ตัวนั้นตายป่ะตัวที่ยิงตายป่ะตัวที่มึงยิงตายป่ะตายนะไอเคตรงข้างตัวที่ยิงมึงก็ตายเหมือนกันตายหมดตายหมดตายหมด
กลาง
โอเคกลางกลางกลาง โอเคเพื่อนเข้าแล้ว โอเค
ประมาณเที่ยงครึ่งเดี๋ยวไปหาหนุ่น
ใครจะไปหาใครกันวะเฮ้ย เอาแล้วมึงนัดกันแล้ว
ก็เลยกลับมา
เฮ้ยใครนัดกันวะ
มาด้วย
เน่เอาปืนมาชงอ่ะ นะใครอยากได้ไปดูรายการถ่ายทอดสด นี่เลยนะมันคือซีรีส์ทัวร์นาเมนต์นี่เอง
ไหนอยากเห็น
มาแล้วไวไวไว
เฮ้ยไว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 ยาวไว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 
พี่แบงค์ถอยมาพี่
เอ้า
โอ้ยเอาไว้เอาไว้บีไว้บีไว้บีไว้
บีไวบีไวเว้ยไอ้พี่แพ้บีไว
ระเบิดไประเบิดระเบิด
ผมเชื่อใจเคมอพี่ไป
ลูกนั้นโดนอยู่แล้วข้างหน้า ปากปากปาก
เชื่อใจเคมอพี่ไบร์ท
ลอยหลังครับผมลอย
เดินผ่านไปเลยอะ
กลางตาย
กูเห็นกระตาเลย
โอ้โหยาวสอง
ยาว
ยาวยาวยาวไกลยาวไกลเจ็บ
รู้สึกว่าด่านนี้ทำไมหน่วงๆ
ยาวสองตัวอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงทั้งบ้านอะตรงยาวประตู
ตรงทางบ้านยาว
สามเลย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 
เลยรถแท็กเตอร์ไปนิดนึง
สามเลยเหรออยู่สามเลยเหรอครบเลยเหรอ
สาม สามเลยสามยาวสามเลย
ดิมี่เราลวกช้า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 
เอาแล้ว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 
โอ้โหดิมี่โดนเห็บหมาสัตว์ถอยเลยดิมี่ถอยเลยมันรู้ตัวแล้ว
โอ้ยตายตัวนึง
พี่เจ็บพี่เจ็บ
ตัวเดียวยาว
ทันดิมี่ทันดิมี่ทันดิมี่ไม่ไม่
ปืนไป
อย่าบวกนะอย่าบวกนะ
ไม้สั่น
เฮ้ยเพื่อนสวัสดี
คนน่ากลัวเลย
เมืองนอน
เธอสวยจังเลย
ว่าเมื่อกี้เหลา
ไอ ชื่อปืนแชมป์อ่ะพี่
อ่านไม่ถูกเหมือนกัน
มันอ่านไม่เป็นคำเลย
เออ
มันไม่เป็นคำลองดูละ
ย่อเลย
โอ้
ระเบิด
นะ
เฮ้ยโอ้ย
ตรงไหนเร็ว
ยังหน่อยพี่
สองตายหนึ่ง
ตายหนึ่งตายหนึ่งห้องล่างตายหนึ่ง
อะไรนะ
มาเล่นแผนแห่เหรอเนี่ย
แห่ดิ game มัน
ไม่มีแผนจะเล่นเลย
โอ้โหเข้าเองเข้าเอง
บนเข้าบนเข้าไอ้จับขึ้นไปบนไอ้จับขึ้นบน
ห้องวาย
บนเข้าบนเข้า
หน้าลิงหนึ่ง
ทีนี้ไม่ต้องทีนี้ไม่ต้องทีนี้ไม่ต้องมา
แตก
เก็บ
ครับผม
เฮ้ย
เก็บหนึ่งอ่ะ
กลางหนึ่ง
อุ้ยเชี่ยมันเดินเบียดกูโอ้โหไอสัตว์มาไงเนี่ย
เบียดกันเลยเฮีย
ลิงหนึ่งมีลิงหนึ่ง
อยู่กลางตัว
อีกตัวนึง
สวยสวย
กำลังไปเออ
คือเมื่อกี้แม่งถมมายิงไอเวอ่ะ
กลัว
ส่วนมากมันเล่นเกมด่านเนี่ยมันชอบเล่นเกมไปกัน
กลัว
มันช้าแล้วมันก็เจาะไม่เข้า
อยู่กับเคโม
เฮ้ยเฮ้ยมา
เนียนอยู่ตัวนะ
เฮ้ยมาจากไหนอะ
กลางไง
เฮ้ยไม่
อ๋อ
มาเล่นสะพานเนี่ยเฮ้ยบนบนบนเข้าบนเข้าบนเข้า
เจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
บนเจ็บมากบนเจ็บมาก
ไปยิง
อย่าดันนะข้างล่างอย่าดันนะใครอยู่ข้างล่างอย่าดันนะ
โอเค
เวยแม่งดันขึ้นไปแล้วไอ้สัตว์
บนไกลบนไกล
บีเดี๋ยวไปดูช่วยบีดีกว่า
อู้ยเกือบแล้ว
กลางไอ้หน้าลิงกลางไอ้หน้าลิง
โอ้ถ้าคี45นัดนี้ตายไปแล้ว
บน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 
อย่าบวกเฮ้ยเลี่ยงๆหน่อยเฮ้ยดิมี่ถอยมา
โอ้ย
หลุดหนึ่งนะบนอ่ะ
ไอ้ยังไม่ตายใช่ป่ะเคมองอยู่ใช่ป่ะ
ดาวบน
กลาง
อย่ามาตอนกู reload แล้วกันโอเคไอ้สัตว์เสียอยู่ข้างหน้ากูเลยเนี่ย
ตรงนี้เงียบ
อยู่กลางอยู่กลาง
ไอ้อย่านะ
ยึกยักยึกยัก
ไอ้สัตว์
ตรงที่ใบอะพี่
โอเคตายอีกหนึ่ง
อุ้ยหนูหนีตายเลย อยู่หน้าอยู่ตรงถัง
ชิบหายเยี่ยมแบบเนี้ย
เขียว
คือเคมอมึงหายไปแล้วไงกูระแวงข้างบนเนี่ยโอเคหลังมาจริงๆก็บ้าไปแล้วไอ้สัตว์เองไม่ทัน
เจ็บแล้วเจ็บแล้วผมยิง
ไอ้ชีดีมึงทำไร
เกือบ
ช็อตแรกยิงไม่โดน
อันนี้คือเกือบนะฮะ
ถ้ามันแบะเข้ามากลางหน้ากากก็คงตาย
คือบนอ่ะบนปาระเบิดได้ไหมเว
บนดักอยู่ในห้องข้างในอ่ะ game ยาวเลยปะวะไม่มีเลย
ไม่เมื่อกี้จะมากลาง
กลางมากลางมาโคตรเยอะ
ร้องใหญ่เลยเฮ้ยเย็นแม่เออ
มันยิงกูไม่ได้เมื่อกี้มันจับไม่
โอ้ยเย็นแม่ดีไปแล้วแตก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 
โอ้ยบนเว
เอาอีกตัวนึงเอาอีกตัวนึง
บน
ทีมพี่ดีมปล่อยมา
ตายแตกแตกแตกใครวะมะนาวจะถือระเบิดเข้าดิเวลาเดินเข้าไปอ่ะ
ยาวสองยาวสอง
ตายกลางตาย
เวอ้อมหลัง
ตายเจ็บมากเกือบแล้ว
โอ้ทีนี้ดันมุมนี้ก็คุมได้อยู่นะ
อย่ามีซีไฟมีซีไฟหนี
โดนระเบิดปะ
อ่ะพี่ไบค์
มันมุดกลับไปมุดกลับไปมุดกลับไป
พี่ไบค์โดดขึ้นรถเลยพี่
เออสวยสวยสวยมีตัวมีไกลๆตัวอุ้ยสองตัวสัตว์อยู่ครบเลยยาวสองตัวยาวสองตัวครบเลย ลูกหนึ่งลูกหนึ่งทางบ้านมาแล้ว
ตายหนึ่ง
อืม
ฮาโด
สุด
เราก็จะบุกเขาไม่เข้าเหมือนกัน
ขอวินเดียวขอวินเดียว
บุกไปบี
คือบอกเลย
อบี
ขอวินเดียววินเดียว
อบีเลยอบีเลย
วินเดียวชนะ
เชื่อผม
อบีระเบิดเอาเค400มาให้หมดเอาเค400มาให้หมด
ยัดอะ
โอเค
เค400
400
เอ้ยพี่เอาเคมอมาด้วยดิ
ไม่เอา
สองคนอะสองสามคนอะ
ไม่เอา
เรา
ไม่เอาเลยเอาเค
ไล่ ย่อนอย่างเดียว
400มาให้หมด
ไล่ยัด
มึงยัด
เล่นสงครามระเบิด
ยัดปุ๊บวิ่งไปเลยยัดปุ๊บวิ่งไปเลย
เล่นฝนระเบิดศึก
สะพานสะพานเล่นไม่ได้บอกเลย
ฝนระเบิด
สะพานโดนแน่
เดี๋ยวกูไปยื้อจุดอื่นให้เดี๋ยวกูยื้อจุดอื่นให้
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอเวลาแป๊บนึง
ในสี่แล้วรู้สึกดีขึ้น
นะสำหรับ ชาวเกมเมอร์นะเพื่อนๆน้องๆที่กำลังดูอยู่ในคลิป video นี้ที่กำลังสงสัยว่าปืนซีรีส์อะไรอ่ะไม่เคยเห็นเลยไม่คุ้นเลย ไม่มีขายเหรอหรือขายไปแล้วหรือเปล่านะซีรีส์นี้ไม่มีขายนะครับถ้าอยากได้ต้องลงแข่งนะมีสกอร์อยู่ใน ตารางต้นตาราง ทำผลงานดีๆนะก็ซีรีส์นี้ก็จะตกเป็นของคุณทันทีหรืออีกวิธีหนึ่งนะครับไม่ต้องลงแข่งแต่สามารถไปลุ้นได้จาก Lucky Box นะครับผมในช่วงที่มีการ stream ถ่ายทอดสดนะก็ไปที่หน้าเว็บไซต์ Point Blank ก็เข้าในส่วนของ ทัวร์นาเมนต์แล้วก็การถ่ายทอดสดนะครับผม ไปเช็ควันเวลาการแข่งขันเอาไว้นะ แต่รุ่นมา3กล่องไม่เห็นได้ถ่ายทอดสด2ชั่วโมงมึงสุ่มได้ทุกๆ7นาทีโอ้โหบอกเลยสุ่มได้เป็น10ครั้งนะไม่ได้อันนี้ก็ได้อย่างอื่นแหละแม่
แห่เลย
แห่เลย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 
แหมปาระเบิดนี่กลัวเขาไม่รู้ใช่ไหม
โอ้ยยังเป็ดมีดันแตกหนึ่งกูเอากูสะดุ้งเลยสัตว์
โดนโอ้โห
ไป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 ดันไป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 เอากลางให้อยู่กลางให้อยู่กลางให้อยู่เอากลางให้อยู่ แพ้อยู่ป่ะอยู่
วางอยู่
ไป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 
ดีไม่ดี
ไอ้ดันขึ้นไปไอ้ดันขึ้นไปไอ้ดันขึ้นไป หมวกหลุด
พี่ดีมหลังพี่แอบ
ดูแล้วพี่ดี
ว้าย โดดมาเหี้ย เข้าไปในอะไรในบีแล้ว
ตายหนึ่ง
ตาย
โอเค
โอ้ย
01
โอ้ยทำไมกูคันตาจังวะ
กลางเข้าบีไหมพี่ลองดู เอาไหม
ไปเลยไม่ต้อง เปิดสูตรให้
จะไหวเหรอ
เชื่อดิ
นั่นไง
กลางเข้าบีไม่น่าอยู่
เปิดสูตรกลาง
โอ้โหล่างมาเลยไง โอ้โหเจ็บสัตว์เลยระเบิด
โอ้ยมาจากไหนวะ
เอาไอ้เหี้ยมันระเบิดเคมอตัวเองตายไปแล้ว
ไม่คือมันกำลังวางแล้วผมเข้าไปไง
โอ้ยไม่ทัน อยู่ทางโซนนู้นตัวหนึ่งโซนก่อนนะ
คือเมื่อกี้กำลังโอเคแล้วเลย
ตายหนึ่งยูบียูบี
ตอนนั้นแหละซากไปแล้วตายแล้ว
น่าจะไปยาวอ่ะน่าจะไปยาวอีกตัวอยู่
ซัดมันทีนี้ซัดมัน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 
โอ้ยโดนแต่ไม่ตาย
ระวังระวังระวังนะดิมี่
ชินิทำ game ได้ทางซ้ายมีตัว ทางซ้ายเลยออกซ้ายแล้วหันขวาเลย ออกซ้ายแล้วหันขวาเลยมี ขวาเลยเนี่ยเสียงมาแล้วนะ โอ้โห
ชิบหายแล้ว
บอกตำแหน่งเขาเรียบร้อยไอ้แฟน
เลิก
เดี๋ยวเพิ่งทำ game เอาข้างหน้าข้างหน้าทางเมื่อกี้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 
กองแกง
ลึกอะ
ขวาหัน
ไปเลยไปเลยเข้าเลย
ใส่วาง
มีคนทำ game แล้ว
10-0
นี่หนูจะโยนเบิร์ดสูตร
เฮ้ยผมว่าเมื่อกี้ก็โอเคนะแต่สะพานมันมาตัดเห็นปะ
มาเดี๋ยวกูตัดให้ก่อนเลยสะพาน ผมเห็นทีมแข่งเล่นมาแล้วผมรู้เขาเล่นกันยังไง
อุ้ยระเบิด
เอ้าระเบิดติด
ตายระเบิดติด
ระเบิดใครมาวะ
ระเบิดติดก็ติด
กลางไม่ค่อยนั่นกันเลยวะ
เฮ้ยเขียมอ
โอ้ สั่งเว้ย
ติ๊บติ๊บน่ารักจริงๆรักจริง
ๆมาเห็บมาระวัง
มันกันลึกกันอ่ะดิมี่ช้าๆเลยนะช้าๆเลย ไอ้มาทางสมทบทางเพื่อน
เวลังแฮก
เคมอแก้ยากเว้ย
เอา
ตายหนึ่ง
แตกหนึ่ง ดี
ไปเมดีกว่า
โอ้ยตกใจ
อยู่ลึกอยู่ลึก
ไอ้โดดมาตัวนึงไอ้โดดมาตัวนึงไอ้โดดมาตัวนึง
ละกลางกลางกลาง
โอ้ยเชี่ยกลางมาไงเนี่ย
กลางกลางระวัง
หน้า
สวยมาอีกหน้าหน้า
ให้เล่นเองให้เล่นเอง
ตัวนึง
เอาคนมา
ซ้ายมีตัว วางได้วางได้วางได้ ไปแอบในห้องอ่ะแอบที่ห้องบอกเมื่อกี้ห้องนั่นแหละห้องนั้นห้องนั้นห้องนั้นโอ้ยโอ้ยจะแม่มากลาง โอ้ดุดดุดดุด
เสียวจัง
รอไว้นะรอไว้นะ
โอ้โห
เอาให้อยู่นะเว้ยตัวเดียวนะเว้ยทางนั้นแหละทางนั้นแหละไม่ต้องหันหลังแล้ว เอ้าไอสัตว์คู่หมดไอสัตว์นั่นไง โอ้ทำทีมแพ้เยอะ
ไม่ได้เลย
โอ้
ยังไงดีอะ game นี้
ลาลาลา
รู้ทีมแข่งเขาไปยังไงอะครับสอนหน่อย
ลาลา กันลึกครับท่าน
เไม่น่าเข้าแม่งกันเยอะ โอ้ยเนียนเนียนเนียนโอ้ยเนียน ขวาขวาเลยอะ กลางเข้าเอ
โอ้โอ้ โอ้โอ้ติด
ขวา ไอเนียนขวา หน้ากลางเนียนขวา
อยู่ในบี
มันเอาเดินผ่าน
ตายตายตายตอนนั้นตายแฟงตาย
วางเอไหม
บีก็ได้อยู่นะ อุ้ยตรงกูตรงกูอยู่กูดูแมปดูแมปเอาดูแมปเอาบอกไม่ถูก
ตรงซอยบีซอยบีซอยบี
แตก
โอ้ยวางพอดี แจเน็ต
ใหญ่อีกแล้วเหรอ
ไม่ใกล้จะไปอีกอะ
โอ้โห สภามีนะสภามีนะ
มีคิดคู่
เจ็บสัตว์สะพานเจ็บสัตว์ข้างในเจ็บสัตว์แพ้ตายป่ะตัวนั้นได้ป่ะตัวนั้นตายป่ะตาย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 
เคมอมี
อุ้ยข้างหลังเจ็บหนักข้างหลัง
เยอะเยอะ
เอบีเนี่ยเอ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 วางเอ
ตายหนึ่ง
วางเอวางเอวางเอ พี่ไปเช็คอีกทีพี่
ข้างบนข้างบนพี่ดีมข้างบน
โอ้ไม่ตาย
กองแกง
ดีมซ้ายซ้ายซ้ายบนซ้ายบนทางนั้นก่อนทางนั้นก่อนเลย
นั่นแหละ
ดี ดีพี่ทางเดิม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 กองแก๊ง
ข้างล่าง
11นัดเดียว
เฮ้ยเมื่อกี้
มันยิงสวนหัวกูมาก็เลยต้อง
กำลังตัดกลางยังหล่อเลยเมื่อกี้ สะพานระเบิดดักสองลูกแล้ววิ่งเข้าได้ไหม
ได้
จริงวิ่งเข้าเลยได้มันไม่ออกมาเช็ค
สองลูกอ่ะปลาแบบไม่ติดต่อกันอ่ะ
ออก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 
ตายสีสัตว์โอ้โหโดนแล้วขนาดนี้
น่าเอาระเบิดแพะมาใช้ระเบิดไม่มีดีเลย
โอ้ยไม่รอดไอ้เหี้ยอยู่จุดวางจุดวางเอเลย
ตาย
บอมเลยบอมเลยจุดบอมมีระวังเคมอโอ้โหดังติดแล้วมึงเอ้ย
ตาย
โดดไปทีละคนอย่าโดดไปพร้อมกัน เพื่อนเข้าแล้วเพื่อนเข้าแล้วตรงมาไปเข้าโอ้ยเหี้ยมัน ไอ้เหี้ย
บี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 
โดดตัดเชื่อมเลยนั่นน่ะทางนั้นน่ะตัดเชื่อมเลยสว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 ยมะนาววิ่งไปคนเดียวพอไปเคลียร์คนเดียวพอวิ่งไปไปไหนก็ไปไป
ไหนอะ
ห้องยาวห้องยาวห้องยาว
ห้องเชื่อมอ่ะห้องเชื่อมอ่ะ
ตรงไหนวะพี่
เออ
ลู
เร็วว่ามันจึก
กำลังจะปาลิงเลย
จึกเลย
โทษครับผมไม่รู้มารยาท
จะแผนลิฟแล้วเมื่อกี้
สุดท้ายสุดท้าย
เอามังกรมาแทงเลย
ระวังนะระวังโอ้ติดติดติด
เช่น
เหี้ย
เบิร์ดโอ้ยเวนั่น
โอ้
ขวางห้าเลยยืนไอ้หลบอยู่
ไอ้แพ้จะบวกแพ้จะบวกตรงนั้นมันดักอยู่บนจุดบอม
สวย
สวยๆพยายามอย่าไปวัดตรงหน้าจุดบอมอะหน้าจุดบอมแพ้ตรงนั้นเสียเปรียบ
โอเค
มาทางนี้ทางนี้หมดเลยมาทางโซนบีหมดเลยมาทางโซนบีหมดเลยเราคุมทางเชื่อมเอา
แตกไปดิ หาลิง
เฮ้ยผ่านไอ้แพ้
มาแล้ว
โอ้ยเหี้ย
ไม่ทัน
กำลังควักระเบิดปลายสัตว์
ไปแล้วครับพี่ไป
ไม่เห็นเหรอเมื่อกี้
ไม่เห็น
ระวังเว้เว้ต้องระวัง
เว้ยไม่บอกว่ามุมนั้นอย่าวัด
ซอยบี
แพ้
มาแล้ววิ่งมาแล้ว
ตายหนึ่ง กลาง
ไปเสริมบีเลยไปเสริมทางบีเลยไปเสริมโซนบีเลยเน้นโซนบีแล้วตอนนี้
ลึกมีลึกมี
หน้าเชื่อมบีหน้าเชื่อมบีประตูเล็กนั่นน่ะข้างหน้ามีตัว ชิ้นนี้เขาจุดวางได้ก็คุมได้โอเคมันแตกมันแตก
วางวางวาง
วางเลยวางเลยอีกตัวดักอยู่โซนเอ
เช็คลึกก่อน
อีกตัวดักอยู่โซนเอวางเลย
ตัวเดียวเนี่ย
รอตรงกองแก๊งอ่ะกองแก๊งอ่ะว่ามาตรงกองแก๊งอ่ะ มาทางชิ้นนี้ป่าวะ ไม่ไงย่องมาจริงด้วยได้ยินเสียงอยู่
เดี๋ยวเมื่อกี้อะไรนะ
เนี่ยกองแก๊งอ่ะ
กองแกงเป๊ะเลย
กองแกงอ่ะเขาก็เรียกกันกองแกงกันทั้งนั้นแหละ
มันเดินแกงกองแกงกองแกงทั้งเหล็กทั้งไม้
ไป
ทางชิ
ไปแล้วพี่
ไปเหรออะไรวะ
ไปแล้วไม่ไหวแล้ว
อะไรวะ
ระดาษจังเลย
นี่ไงมีใครเล่นแทนปะ จำ พี่ซียูอ่ะ
เออ
ไปเจอกันคลิป video หน้า
ไม่มีไมค์
ก็ฝากประชาสัมพันธ์กันนิดนึงนะครับผมสำหรับซีรีส์ทัวร์นาเมนต์นะฮะก็จะมีอยู่ด้วยกัน3กระบอกนะก็จะมี LGS 3นะครับผมตัวนี้นี่เลยนะครับแล้วก็คิดส์บีนี่ตัวนี้นะ ถือให้ดูด้วยนี่แล้วก็จะมีเชเต็ก M200 นะครับผม นะก็ทั้ง3กระบอกนี้สามารถ ไปหาได้จากการดูถ่ายทอดสดนะครับผมสู่ลัคกี้วอล์ก ทุกๆ7นาทีนะก็อย่าลืมไปดูถ่ายทอดสดกันด้วยส่วนใครไม่รู้ว่าถ่ายทอดสด stream กันวันไหนนะครับก็ให้ไปดูที่หน้าเว็บ PB ในหมวดของทัวร์นาเมนต์นะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะส่วนใครที่ยังไม่รู้อีกว่าไปดูที่ไหนก็นั่นแหละอยู่ในส่วนเดียวกันเลยนะ pb.n.th นะ /tv pb.garena.n.th/tv นะครับผมหรือไม่ก็เข้าหน้าเว็บไปในส่วนของทัวร์นาเมนต์แล้วก็ถ่ายทอดสดก็จะเจอเลยนะครับ ในทั้ง3ปืนกระบอกนี้นะในซีรีส์ทัวร์นาเมนต์ก็มีให้ลุ้นด้วยถ้าไม่ไปลุ้นตรงนี้ก็ต้องไป อย่างเดียวเลยก็คือลงแข่งนะครับฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิป video หน้าสวัสดีครับบอย